สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็อยู่ที่บ้านโนนหอมแล้วนะครับทุกคน วันนี้มาเนี่ยก็ ฝนฟ้าครึ้มมาเลยนะครับแต่ ดีหน่อยครับที่บ้านโนนหอมเนี่ยมันยังไม่ตก นะครับยังไม่ตก นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับทุกคน นี่ ฝนยังไม่ตกนะ วันนี้นะครับก็แมงกะบี้นะครับก็เข้าไปในเมืองสกลมานะครับไปทำธุระมาแล้วก็รีบมาที่ บ้านโนนหอมนะครับ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ FC พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้นะครับฝนได้ตกลงมาก็ประมาณได้ กี่วันละ2 วันแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะชุ่มฉ่ำนะครับไปด้วยน้ำนะครับ ก็ตรงจุดบริเวณที่รถไถนะครับปรับดินเนี่ย นะครับมันก็ยังชุ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันไหนแดดดีๆแบบฝนไม่ตกแล้วเนี่ยฝนทิ้งช่วงเนี่ย แน่นอนครับดิน ก็จะแน่นมากเลย แล้วก็จะสามารถทำอะไรได้ต่อ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ นะครับกว้างขวางนะ FC เดี๋ยววันนี้นะครับ แมงกะบี้ก็จะ รื้อตรงชานบ้านข้างหน้าออกนะครับ ไม้มันผุแล้ว นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ประโยชน์นะ เอาไว้แบบหลบแดดหลบฝน นะครับแล้วก็ห้องข้างในเนี่ยมันก็สามารถ ใช้เป็นที่อยู่ได้เหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่ได้ทำไงมันเลยรก นะครับ บ้านไม่ได้อยู่หลายปีนะ FC นี่นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่านะครับ ก็มันไม่มีใครอยู่มานานแล้วนะครับมันร้างนะครับมันร้างแล้วก็รกมากนะฮะ วันนั้นที่ผม ยังไม่ได้ให้รถไถเนี่ยเขามาดันที่ออกเนี่ยดันหญ้าออกเนี่ยโอ้โหรกมาก เข้ามาตรงนี้อย่างน่ากลัวเลยนะครับ มาวันนี้แล้วแบบว่าโอเค นะครับ เมื่อเรามาแล้วก็เห็นการพัฒนา นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปนะครับทุกคน ห้องน้ำนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ ห้องน้ำนะครับใช้ได้ปกติเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆถางไปเรื่อยๆนะแล้วก็ดาหญ้าไปเรื่อยๆนะครับเอาให้บริเวณรอบบ้าน รอบห้องน้ำเนี่ยมันสะอาด นะครับมันสะอาด ตรงนี้ยังมีหญ้าอยู่ นะครับอ่ะไม่เป็นไรเนาะ ค่อยๆทำไปนะครับ เนี่ย จากห้องน้ำไปข้างนอกเนี่ย ไม่รกแล้วนะครับแล้วก็เดินแบบตรงๆมาได้เลย นะครับผม ส่วน นะครับส่วนตัวบ้านข้างนอกเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมจะรื้อวันนี้แหละ FC ผมซื้อค้อนมาแล้ว ครับซื้อค้อนมาแล้วครับผม เอาแค่ไม้ข้างหน้าออกครับ เอาแค่ไม้ข้างหน้าออกเดี๋ยวเก็บไม้แผ่นดีๆเอาไว้นะครับ แล้วก็จะทำที่นั่ง นะครับ ก็ ดายหญ้าปรับดินให้มันดีๆแล้วก็ ทำเป็นที่นั่งนะครับเอาไว้หลบแดดหลบฝน นะครับเผื่อ นะครับ ฝนมันตกไง เราจะได้แบบว่ามา พักอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับพื้นที่กว้างขวางนะฮะ แล้วก็วันนั้นเขามาตัดข้าวนะครับ ก็วันนี้เนี่ยข้าวงอกสวยเลย FC นี่นะครับ ข้าวงอกใหม่สวยๆนะครับ ตอนแรกหญ้ามันเยอะครับเขาก็เลยมาตัดออกให้ข้าวมันแตกใหม่ นะครับข้าวไม่ตายนะ FC ข้าวไม่ได้ตายนะแต่ว่า ทำให้หญ้าน่ะมันสั้นลงนะครับแต่หญ้าก็ไม่ตายเช่นเดียวกันแหละ เพียงแต่ว่าข้าวที่มันแตกขึ้นมาใหม่มันจะงามกว่าเดิมนะครับ เอาครับก็เดี๋ยว แมงกะบี้ก็เดินไปตรงเอ็มเดอร์นะครับ ก็ผมจะ เก็บกวาดก่อนเนาะ นะครับอยากให้พื้นที่มันดูสะอาดก็ต้องเก็บกวาดนะครับ เดินได้รอบเลย ค่อยๆปรับไป FC ค่อยๆปรับไปนะครับเดี๋ยวมันก็น่าอยู่เองเนี่ย เห็นไหม นะครับจุดบริเวณนี้เนี่ยผมก็ ถางหญ้าดาหญ้านะครับ เอาหญ้าออกจากต้นกล้วยนะทุกคนเนี่ย นะครับ เราสามารถเดินได้รอบบริเวณเลย นี่ครับทำไปทีละนิดละนิดนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับ วันนี้ได้ทำแค่ครึ่งวันนะ พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกลับกำแพงเพชรแล้ว นะครับ พรุ่งนี้เดินทางกลับกำแพงเพชรนะ ก็แจ้ง FC ได้ทราบกันนะครับ เอ็มได้ทำอะไรครับ
โหลดคลิป
โหลดคลิป
คุณทำอะไร
ผมจะกวาดครับ เก็บกวาด
โอ้สบาย
วันนี้ทำอะไรบ้างครับ
วันนี้เหรอ ก็เดี๋ยวไปจ่ายตลาดไง แล้วก็
ครับ
ไป ดูว่าจะไปเอาอะไรมา เพราะว่าแมงกะบี้วันนี้สัญญาบอกว่าจะทำกับข้าว
ครับผม
เดี๋ยวเอ็มจะไปดู ของ
ครับ
ข่าตะไคร้มีแล้วใบมะกรูด
อ๋อข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีแล้ว
ไก่ทำแล้วเหลือนึ่งปลากินอ่ะ
คือเอ็มเดอร์เขาจะนึ่งปลา FC ปลาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดูที่ตลาด
ปลาอะไรครับผม
ปลานิลปลาอะไรเงี้ย
อ๋อเอ็มเดอร์เขาจะนึ่งปลานิลครับ ไปซื้อที่ไหนครับ
อืม
ซื้อที่ไหนครับ
ตลาดนี่ไง
อ๋อ ซื้อตลาดนะ
ใช่แล้ว
อ๋อ โอเค นะครับ เอ็มเดอร์ก็จะไปซื้อปลาที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บกวาดใบไม้ก่อนทุกคน
อืม
นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ขออนุญาตเก็บกวาดใบไม้ก่อน กิ่งไม้แห้งๆเราก็เก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับทุกคน ฮึบ เนี่ยกิ่งไม้พวกเนี้ย ก็คือกิ่งมะม่วงดีๆนี่แหละครับ เก็บไว้ ทำเชื้อไฟ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนะจริงๆเราก็ต้องเก็บ เขาเรียกว่าเก็บ เชื้อไฟให้ดีๆหน่อย ถ้ามันชื้นมากมันจะจุดไม่ติดครับทุกคน ลุยครับ ตรงนี้ถ้ากวาดประจำมันก็จะดูสวยงามนะครับ หญ้าจะไม่ค่อยขึ้น ไม่ใช่ว่า ทำครั้งเดียวก็ปล่อยทิ้งไม่ได้นะครับต้องดูตลอด เหมือนให้เราแบบว่าอยู่ตลอดอ่ะ ก็เก็บกวาดไปเรื่อยๆครับ FC มันก็จะสะอาดเองนะฮะ นะครับตอนนี้ผมก็เก็บกวาดก็รู้สึกว่าสะอาดแล้ว นะครับทุกคน เป็นไงบ้าง ดูดีแล้วเนาะ นะครับดูดีแล้ว แล้วก็รักษาความสะอาดไว้ที่นี่ก็จะได้ดู น่าอยู่นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับแมงกะบี้กับเอ็มเดอร์จะกลับกำแพงเพชรนะครับก็ ที่บ้านนนหอมเนี่ยรอผมกลับมาจากกำแพงเพชรก่อน ก็จะเดินหน้านะครับทำกระท่อมทำที่อยู่ ต่อไปนะครับ ช่วงนี้ฝนมันตกอยู่ ก็ปล่อยให้ฝนเนี่ยมันตกแบบว่าให้พอใจซะก่อน นะครับตกไปเลยนะครับแต่ว่าช่วงที่ผมมาก็หยุดตกก่อนได้ไหมให้ดินมันแห้งก่อนจะได้แบบ ปรับหน้าดินได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ